2.3 การจัดการนวัตกรรมในสถานศึกษา การจัดการหมายถึงกระบวนการหรือกิจกรรมหรือการศึกษาเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ ในอันที่จะเชื่อมั่นได้ว่ากิจกรรมต่างๆดำเนินไปในแนวทางที่จะบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่ในอันที่จะสร้างและรักษาไว้ซึ่งสภาวะที่จะเอื้ออำนวยต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ด้วยความพยายามของกลุ่มบุคคล 2.4 ปัจจัยสำคัญที่มีผลทำให้เกิดนวัตกรรมทางการศึกษา 1. นวัตกรรมทางการศึกษาส่งผลใดต่อการจัดการศึกษา 1. เกิดวิธีการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบ หรือวิธีการใหม่ๆ 2. จะเกิดรูปแบบเทคนิควิธีการสอนใหม่ในแต่ละสาระวิชาที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย 3. มีการพัฒนาสื่อประกอบการสอน หรือสื่อการสอนหลัก